สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อู่สุพจน์ออโต้สวิตศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด นะครับยามค่ำมืดอีกแล้วนะฮะ เอ่อ ทำงานไม่กี่งานหรอกครับ แต่ทำช้า นะ <laughs> ครับ กับงานเอ่อ Honda Civic นะครับ Civic ตาโต เครื่อง ดี สิบหก วาย แปด นะครับ เกียร์ธรรมดา คันนี้คือ ชนหมานะครับ ผมเป็นคนบ้านๆ ผมก็เรียกหมาแหละครับ นี่ครับ ชนหมามาตรงนี้นะครับ นะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่โดนเข้าตรงนี้เลยครับ บี้เข้าไปเลยนะ อันนี้ของเดิมอยู่นี่นะครับ แผงแอร์เดิม เอ๊บ เอ้ย เอ้ย นี่ครับ ของเดิม นี่ ทะลุเข้าไปเลยนะครับ หม้อน้ำ <coughs> หม้อน้ำบิดเบี้ยวเลยนะ หม้อน้ำซิ่ง หม้อน้ำบิดเบี้ยวนะครับ แต่ดัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บังลม เนี่ยครับ อุ้มลมบังลมมีเนียมนะครับ อ่า เบี้ยว แล้วก็ดุ้ง ใบพัดลมแตกนะครับ เปลี่ยนเสร็จนะครับ ดัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ได้แผงแอร์มาเรียบร้อย <coughs> ใส่ประกอบเสร็จเรียบร้อย พรุ่งนี้เปลี่ยนน้ำยาใส่น้ำยาหม้อน้ำนะครับ คอใหญ่นะครับนี่ เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ ในบ้านเรานะ เป็นตรงรุ่นนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาบ้านเรานะครับ ในประเทศไทยนะฮะ อ่า ไม่ใช่เกียร์นอกนะครับ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดามาเลยนะ คันนี้ตอนแรกผมจะซื้อต่อเจ้าของนะครับ ตัวนี้เป็นรถป้ายแดงนะครับ รถป้ายแดงเจ้าของออกมาป้ายแดงเลยนะฮะ สภาพสวยมากเลยนะครับคันนี้ แต่ <laughs> ไม่ได้แอมครับ มันไม่ใช่ของเรานะครับ ก็ได้ขายให้กับ ญาตินะครับ ญาติพี่น้องกัน พวกกันเนี่ยแหละครับ เขาก็ขายให้กันนะครับ แต่เราก็ได้มาดูแลเหมือนเดิม <laughs> นะครับ แต่การแต่งพวกคอท่อร่วมอะไรพวกนี้นะครับ เจ้าของรถคนใหม่ เป็นรุ่นรุ่นน้องและรุ่นหลานนะครับ ก็เอาไปแต่งมานะครับ อันนี้ไปชนหมามา ก็มาทำ อันนี้เพิ่งได้ของมานะครับ ปาโก้ แผงคอนเดนเซอร์นะครับ แผงแอร์ แผงคอยร้อน ปาโก้นะครับ ตรงรุ่นแบบเดิม สั่งเอาแบบเดิมเลย เพราะว่า เอ่อ มันขนาดพอดี แล้วก็เขาเชื่อมน็อตมานะครับ เชื่อมมาตามรูปตามทรงเลยนะครับ ก็เลยสั่งแบบเดิมมา ก็ตาม number นะครับ สั่งตาม number เขามีเบอร์บอกเนี่ย มีแบบนี้บอก นี่ครับ มันก็สั่งง่ายนะฮะ มันไม่ยากเพราะพวกนี้มันมีผลิตอยู่แล้ว แต่ก็ต้องรอเวลาเราต้องสั่ง หม้อน้ำดัดเรียบร้อย บิดเบี้ยวแล้วก็โยด้วยนะครับ ขึ้นแท่นอัดวางเฉียงนะครับ วางเฉียงขึ้นแท่นอัดแล้วก็ ดันดันนะครับ แล้วก็ จัดทรงใหม่ อันนี้ก็ตรงหมดแล้วนะครับ นี่ตรงเลย เจ้าของรถ เจ้าของรถพี่ดัดยังไง ผมก็บอกว่าเอา เนี่ยครับ เอาเท้าเหยียบกระทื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 บตรงเลย <laughs> นะครับ นะ ตรงเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเจ้าของเขาสั่งไฟมาใหม่นะ สั่งสั่งไฟใหม่แล้วก็กันชนอันใหม่ เอามาใส่นะครับ อันนี้จัดทรงเรียบร้อย นะครับ จัดทรงเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ท่อ เก็บโล่งนะ เก็บโล่งนี่หลบสายนะครับ ตามสเต็ป ตามสเต็ปวัยรุ่น <laughs> ตามสเต็ปวัยรุ่นนะครับ แต่อันนี้ก็ยังไม่ได้โล่งขนาดนั้นนะฮะ เอาแค่ พอพอประมาณ เห็นบอกว่าจะให้ทำหลบสายไฟบอกโอ้ไม่ทำหรอกไม่รับแล้ว ไม่เอาแล้วครับ ทำอย่างอื่นดีกว่านะครับทำรถซ่อมรถดีกว่านะครับ ส่วนคันนี้ <coughs> นี่ครับเทียน่า เทียน่าเอ่อเครื่อง เจ สามสอง นะ เครื่อง เจ สามสอง นะครับ เอ่อ ฝาวาล์วฝั่งเนี้ยเขาน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะ ไม่รู้ว่าจากเจ้าของเก่าเดิม แต่ฝั่งนี้ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ ซึ่ง ซึ่งเบ้าตัวเนี้ยเนี่ย เบ้าตัวเนี้ย ลูกยางเบ้าเนี่ยมันกรอบแล้วนะครับ แล้วก็น้ำมันเนี่ยเข้าไปอยู่ในเนี้ยเต็มเลยนะครับ สูบด้านในนะ หนึ่งสูบหนึ่งสามห้านะครับ นี่ถ้าหันหน้าเข้าเครื่องอย่างนี้นะ นี่หันหน้าเข้าเครื่องนะครับ อันนี้แขนซ้ายผมนะ นี่ก็คือเนี่ย สูบหนึ่งอยู่อยู่ด้านในนะครับ ก็คืออยู่ด้านในอ่า อ่าแผงหลัง หลังห้องเครื่องนะครับ สูบหนึ่งจะอยู่ซ้ายนะครับ ถ้าหันหน้าเข้าหน้าเครื่องเนี้ย สูบหนึ่งอยู่ซ้ายนะครับหนึ่งสามห้า สองสี่หกนะครับ อันนี้ก็อยู่ฝั่งหม้อน้ำนะ อันนี้อยู่ฝั่งหม้อน้ำนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะ ตัวนี้ก็คือผมล้างนะครับ เอ่อหนึ่งสามห้าเนี่ย เนี่ยเป็นของเดิมนะครับ อันนี้ยังเป็นของเดิม สังเกตนะครับ นี่ ผิวเนื้องานมันจะต่างกันนะ เห็นไหม นะครับ อันนี้จะด้านนะครับ เป็นผิวหยาบด้าน ถ้าของเดิมๆเขามันจะเป็นผิวเงานะครับ นี่เงาแล้วก็มันจะมีเลข มันจะมีเลขอ่าอะไรอยู่นะครับ อันนี้เวลาล้างแล้วมันละลายหายนะ เพราะใช้น้ำยานะครับ เนี่ยเนาะน้ำยังไหลออกมาอยู่เลยเนี่ย นะครับ ก็งานก็ทำตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำนะ นี่ครับ ประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่รู้จะทำยังไงนะตัวนี้นะครับนี่มันขาดนะมันขาด เนี่ยมันขาดนี่อันนี้ยางมันจะยังอยู่นะนี่ยางมันจะยังอยู่นะครับ ยางมันยังอยู่อันนี้ก็ขาดนะแต่มันยังไม่ยังไม่แยกออกจากกันแต่ตัวนี้โบไปเลยเห็นไหม ชิ้นส่วนก็วางอยู่กับพื้นนะครับ อ๋อรุ่นเนี้ยมันเปลี่ยนทั้งอันเลยนะเนี่ยทั้งฝาเนี่ย อะไหล่มันไม่มีนะครับมันถ้าเป็น เอ สามสอง นะพวก A นะไม่ใช่ J นะ A นะครับ เอ สามหนึ่ง สาม เอ่อ เอ สามสอง สามสาม มัน เป็นรุ่นที่มันเป็นฝามิเนียมอ่ะมันจะมีลูกยางเปลี่ยนนะ แต่เป็นฝาพลาสติกอ่ะมันจะคล้ายๆเปลี่ยนเหมือนนิสสันนีโอนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่นะครับถ้าไม่เปลี่ยนนะจะใส่ให้แกนอ่ะแกนเหล็กเนี้ยมันโผล่ขึ้นมาแล้วก็จะใช้ซิลิโคนซีลด้านข้างนะครับ เพราะว่า ตอนเนี้ยคอยจุดระเบิดสูบเนี้ยมันเปียกน้ำมันหมดเลยนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ครับ ชุดนี้เนี่ยชุดนี้ก็จะอยู่ด้านในติดหลังห้องเครื่องนะครับติดกับกระจกหน้าฝั่งนี้นะครับติดกับหม้อลมเบรก นะครับนี่เดี๋ยวจิ้มให้ดูนะ นี่ครับมีแต่น้ำมันนะแล้วก็นี่ครับ นี่ฮะ คอยจุดระเบิดนะครับ เนี่ยอันนี้นะฮะเนี่ยดึงออกมา มีแต่น้ำมันนะครับแล้วก็ดึงออกมาเนี่ยยางบวมหมดเลยเห็นไหม ยางบวมหมดเลยอันนี้เป็นคอยแท้นะครับมันจะมี มันจะมีแท่งอยู่ในนี้ขาวๆเห็นไหมนี่ครับ แท่งขาวๆอยู่ในนี้นะครับถ้าของเทียมจะไม่มีนะ แล้วก็ เออนี่แกนนี่น้ำมันเต็มเลยนะครับอันนี้ก็คือถอดได้เห็น ที่ผมบอกว่าเนี่ยพอถอดออกมาเนี่ยเราจะเจออะไรหลายๆอย่างนะครับ มันไม่ใช่ว่า ถ้าลูกค้าต้องการแก้แบบเอาแค่อ่างซีลอ่างมันรั่วผมก็ทำแค่นั้นก็จบแล้วไง แต่ทีเนี้ยเรามาเจออย่างเงี้ยเราถอดคือมันเยิ้มเนี่ยมันเยิ้มออกทางนี้หมดแล้วนะถ้า ลูกค้าไม่สังเกตเขาก็จะไม่เห็นเลยนะครับ ว่าด้านหลังเนี่ยมันเยิ้มเพราะว่าด้านหม้อน้ำมันจะอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยด้านหม้อน้ำอยู่ฝั่งโน้น ด้านนี้มันอยู่ด้านในนะครับ ด้านใน เครื่องนี้ก็จะหันขวารถนะฮะฝั่งหม้อลมเบรกเนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งหม้อลมเบรก นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นคนขับ อ๋อ พรุ่งนี้จะทำการแก้ไขนะครับนี่ เดี๋ยวจะเช็ดถูนะครับให้ปลอกตัวนี้มันโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็จะใช้ซิลิโคนอัดไปนะเป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องเปลี่ยนฝาครอบวาล์วใหม่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะโทรหาลูกค้านะครับเพราะว่าตั้งหลายวันแล้วก็ไม่ได้โทรหาเขานะครับเขาก็ปล่อยให้ผมทำนะครับ เขาก็ปล่อยให้ผมทำผมก็ทำไปเรื่อยๆนะเนี่ย เนี่ยครับงานแต่ละงานทำคนเดียวนะครับมันจะช้านะ ช้าแล้วก็เอ่อ มันต้องมาคอย สังเกตแต่ละจุดนะครับว่ามันมีปัญหาตรงไหนเนี่ยสายไฟตรงไหนกรอบผมก็ต้องมาเก็บงานให้ลูกค้าอีกนะครับเพราะว่า ของพวกนี้เวลาเรารื้อเนี่ย มันอะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับ อะไรมันก็กรอบหมดนะฮะ นะครับ อย่าลูกค้าก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะเพราะว่า ด้วยอายุรถแล้วก็การใช้งานนะครับในห้องเครื่องมันจะร้อนนะครับสายไฟก็ต้องกรอบบ้างอะไรบ้างอันไหนผมหาเปลี่ยนให้ได้ผมก็เปลี่ยนให้นะ เพราะเครื่องพวกนี้สายไฟเป็นสิ่งสำคัญนะครับ รถบางคันนะครับสายคอยจุดระเบิดเนี่ยสามสายเนี่ย นะครับ เนี่ยแค่สายแค่ปลั๊กหลวมนะครับฟ้องอะไรรู้ไหม ฟ้อง misfire นะครับคือการจุดระเบิดหรือว่าส่วนผสม ในการเผาไหม้ไม่ดีนะครับอาจจะเป็นกับปลั๊กหลวมก็ได้นะตระกูลนิสสันเนี่ยชอบเป็นกับปลั๊กนะ นะครับ ชอบเป็นกับปลั๊กเพราะว่าด้วยการใช้งานอายุเยอะปลั๊กคอยจุดระเบิดเนี่ยสามเส้นเนี่ยปลั๊กเนี่ยปลั๊กคอยนะ เนี่ยครับหนึ่งเนี่ยหนึ่งหัวอันนี้เป็นปลั๊กอ่าเซนเซอร์เซนเซอร์ cam นะครับ นี่เซนเซอร์ cam นะครับ มีสูบละหนึ่งตัว พวกตระกูลเครื่อง V จะมีเซนเซอร์ตัวบนเนี่ยอ่าเซนเซอร์ cam เนี่ยจะมีสองตัวนะครับ แล้วก็มีเซนเซอร์เพลาเหวี่ยงหนึ่งตัวทั้งหมดก็จะเป็นสามตัวนะครับเซนเซอร์ในการอ่านจังหวะการจุดระเบิดเพราะ cam มันแยกซ้ายขวานะครับสูบฝาสูบสองท่อนนะ นะครับก็เลยต้องมีเซนเซอร์อ่า ซี เค พี สามตัวเอ้ยสองตัวนะครับแล้วก็ ซี เอ็ม พี เอ้ย ซี เอ็ม พี สองตัวและ ซี เค พี นะครับ crankshaft หนึ่งตัวนะครับ เกียร์นี้ก็จะเป็น ซี วี ที นะ นะครับ ซี วี ที ประกอบเรียบร้อยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ซีลเพลาข้างยังไม่รั่วนะ อ่า catalytic อยู่ครบนะครับ สามท่อน หน้าหลังแล้วก็ใต้ท้องหนึ่งอัน อยู่ครบ อ่าคันนี้มาไฟไม่โชว์นะครับคันนี้ไฟไฟไม่โชว์แต่เครื่องสั่นสะท้านเพราะว่ายานทั้งเครื่องทรุดหมดแล้ว นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ใช้แก๊สด้วยนะ ใช้แก๊สด้วยนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกอบนะครับพรุ่งนี้ประกอบแล้วก็เดี๋ยวจะกันตรงนี้ไม่ให้มันรั่วนะครับ อ่าผมเอาลูกยางพวกแคมอะไรมาเทียบมันก็ไม่ได้นะ เอาลูกยางของรุ่นอื่นมาเทียบมันก็ไม่ได้นะครับ ก็จะมีต้องใช้ซิลิโคนนะครับกาวปะเก็นนั่นแหละยัดเข้าไปในรูในร่องนะครับแล้วก็ปาด นะครับแล้วก็ปาดเพื่อไม่ให้น้ำมันเนี่ยเนี่ยน้ำมันอยู่ในนี้เต็มเลยนะ เพราะอันนี้ยังไม่ได้ถอดหัวเทียนนะครับเดี๋ยวต้องเช็ดเป่าน้ำมันออกก่อนนะ นะครับ ก็ ลูกค้าก็รอสักนิดนึงนะครับ อาทิตย์นี้คงได้ขับแล้วแหละนะครับเสาร์อาทิตย์เนี้ย พรุ่งนี้ก็ได้ยกใส่แล้วนะครับพรุ่งนี้ยกขึ้นแล้วพรุ่งนี้จะยกขึ้น พอดีผมไปเจอแมลงนะครับไม่ได้อุดรูไง เนี่ยไม่ได้อุดรูพวกนี้เนี่ยแมลงมันมาทำรังในรูนะครับมันเข้าไปลึกเลยนะที่หม้อต้ม ดีเราเห็นอยู่ยืนอยู่หน้ารถพอดีเห็น <laughs> ยืนอยู่หน้ารถพอดีเลยครับเห็นนะครับ เรียบร้อยนะครับดีนะเห็นก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นนะฮะเวลาใช้แก๊สมีปัญหาแน่นอนนะครับแก๊สไม่เข้านะครับ ก็ค่ำคืนนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ วันนี้ลูกค้าก็มา ให้ดูรถนะครับ หนึ่งจุดเก้า ก็ไม่ได้ทำให้ลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องต้องทำพวกนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ วันนี้จะยกขึ้นเนี่ย ผมก็ต้องมาเก็บงานก่อน ทีแรกว่าจะยกขึ้นเลยนะ มันตึงหงิดตึงหงิดไงก็มาถอดนี่มาเจออันนี้เลยนะครับ ที่ว่า ซีลเนี่ยเบ้าหัวเทียนเนี่ยมีแต่น้ำมันนะครับ ส่งงานไปไงก็สะดุดอยู่แล้วแหละแน่นอนนะครับ ก็เก็บงานก่อนนะ ฝาวาล์วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็ได้ยกใส่แน่นอนนะพรุ่งนี้ได้ยกใส่ พวกนี้ซีลใหม่หมดเลยนะครับ ฝาหน้านะครับ ฝาหน้าก็ซีลเรียบร้อยนะครับนี่ กาวปิ้นนิดเดียว อ่างน้ำมันเครื่อง ซีลคอหน้าคอหลัง แล้วก็ซีลข้อเหวี่ยงอันหน้าซีลหลังเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ มันทำหลายๆอย่างก็เลยวุ่นๆหน่อยไปหน่อยนะ ก็ไม่ได้มาถ่ายนะครับ ก็จะมีเวลาถ่ายก็ตอนค่ำมืดนี่แหละครับ กลางวันไม่ค่อยได้ถ่ายนะ เพราะว่า เมื่อเช้าก็รีโวนะครับ รถคอกแล้วก็รถลูกค้า หนึ่งจุดเก้า นะครับ เบื้องต้นก็ดูเรื่องเทอร์โบนะ ดูเรื่องเทอร์โบ แต่ เขาบอกว่ามันขับอืด แต่ผมบอกว่ามันก็น่าจะปกติแหละ แต่รถด้วยรถอายุรถมันเยอะแล้ว เราก็ต้องทำใจนะครับ มันอาจจะอืดนะครับ ถ้าเราไปเค้นให้มันแรงมากกว่านี้ระวังนะครับ วาล์วลอยนะฮะ วาล์วลอยเครื่องพังนะครับ บอกได้เลยนะ ก็ ถ้าจะเปลี่ยนเทอร์โบ เทอร์โบใหม่ก็แพงแพงนะครับ เทอร์โบมือสองก็ต้องวัดดวงนะครับ เทอร์โบไต้หวันก็ไม่ได้อาจจะได้ไม่กี่เดือนนะครับ ผมก็ ก็ไม่อยากจะให้ลูกค้าใช้ของเทียมหรอก ก็อยากจะให้ของแท้ แต่ก็มันก็แพงนะแต่ลองลงมาก็อยากจะได้ให้ลูกค้าได้ใช้แบบของถอดมือสองนะครับ ซึ่งอาจจะได้สภาพดีๆก็มีนะ ที่ของเทอร์โบลูกค้ามันเริ่มคลอนใบเริ่มสึกเนี่ย เพราะว่า ใช้ไส้กรอง ไส้กรองแต่งนะ ไส้กรองแต่งไอ้พวกอ่าสีสีฟ้าสีแดงอะนะครับ มันมันมันกรองได้ก็จริงนะครับ แต่ขอบนะครับ ขอบ ขอบยางดำๆนั่นน่ะ มันไม่กันฝุ่นเลยนะครับ นะฮะมันไม่กันฝุ่นนะครับ คอที่ว่า air flow ก็สกปรกเพราะดูดแต่ฝุ่นเข้าไป แล้วก็ในข้อต่อในท่อท่อยางดูดอากาศเข้าปากเทอร์โบก็มีแต่เอ่อมีแต่ฝุ่นนะครับ วันนี้มันก็เลยหลายหลายเรื่องหน่อยเขาก็จะให้ผมทำเบรกด้วย ผมบอกว่าน้องไม่ทันนะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าแล้วกัน หรือไม่ถ้ารีบก็ต้องให้ร้านอื่นทำก่อนนะครับ เพราะว่า ผมจะต้องมาทำคันนี้นะ พอเขาไปเนี่ยพอผมไปกินข้าวอะไรกลับมา ผมก็มานั่งทำเนี่ยคันนี้นะครับ แล้วก็วิ่งหาอะไรนะครับ ไม่งั้นไม่เสร็จนะครับ เพราะว่ารถเขาก็จอดเป็นอาทิตย์แล้วนะ รถคันนี้นะครับ ผมก็ต้อง เอ่อเลือกทางใดทางหนึ่งนะครับ ลูกค้าก็อย่าว่ากันเนาะนะครับ ก็เห็นใจกันนะครับทำงานคนเดียวนะครับ เอาไว้ว่างๆหยุด ถ้าอยากจะมาทำกับผมจริงๆก็ หยุดคราวหน้าก็มาทำก็ได้นะนะครับ มาทำก็เปลี่ยนเจียเปลี่ยนทำเจียจานใหม่อะไรใหม่ ส่วนถ้าอยากจะเอาสบายใจ อยากจะเปลี่ยนเทอร์โบก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ผมไปลองขับดูแล้ว มันก็วิ่งดีพุ่งดีนะ แต่เขาบอกว่าบรรทุกแล้วมันอืดๆ มันก็ไม่เหมือน มันคือมันไม่เหมือนรถใหม่แล้วอะ เป็นตัวสูงไฮแลนเดอร์เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ล้อก็ใหญ่ นะครับ แล้วไปแบกนะครับ สองตันนะฮะ ประมาณนั้นอ่ะ มันก็ต้องอืดเป็นธรรมดาแหละครับ อายุรถหกปีน่ะ จะให้มันแรงเหมือนเดิมๆ มันก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมพูดเรื่องความเป็นจริงเลยนะ ต้องยอมรับสภาพรถนะครับ ส่วนเรื่องแกนเทอร์โบมันคลอนอ่ะ ผมว่ามันก็คลอนอยู่แล้วแหละ วันเนี้ยพอลูกค้ากลับไป พอตอนบ่ายๆนะ ผม อ่า อีกอู่หนึ่งเขาก็รื้อ ผมก็ไปโยกดู เอ้ย มันก็คลอนนะ แต่คันนั้นเขาสองแสนกว่าโลแล้วนะครับ คันนั้นเขาสองแสน สองแสนแปดแล้ว นะครับ สองแสนกว่าโลแล้วนะ แต่มันก็คลอนพอๆกับรถแสน แสนสองนะครับ คือถ้าเราดูแลดีเรื่องอากาศนะครับ มันจะไม่มีฝุ่นเข้าไปกินนะ มันจะไม่มีฝุ่นเข้าไปกัดกินนะครับ ก็ ต้องดูแลรถดีๆนะครับ ถ้าเราอยากจะใช้กองโล่งๆ กองซิ่งนะครับ ก็ต้องขยันเป่านะครับ ถ้าใครไม่ค่อยดูแลรถ ไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยได้เป่ากองนะครับ ก็ใช้ของเดิมดีกว่านะ เปลี่ยนของใหม่ นะครับ ใช้เป็น standard แต่ขยันเป่า หรือไม่พอมันเริ่มซีดเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เพื่อ ความสะอาดของปากเทอร์โบนะครับ ใบเทอร์โบนะฮะ ไม่มีฝุ่นเข้าไป ทำร้ายนะครับ ถ้าเราเป็นกรณีที่ว่ามันเป็นรถเดิมๆ รถ standard เราใช้ชีวิตประจำวันน่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปใช้กองที่ว่ากองซิ่งกองที่เขา อ่า อะไรอ่ะ ที่เขาใช้เขาขายกันหรอกนะฮะ ที่พวกของซิ่งอ่ะนะครับ ของดีๆมันก็จะแพงนะครับ นะฮะ เพราะว่า มันก็ต้องแลกด้วย อ่า ฝุ่นนะครับ ฝุ่นที่มันเข้า มันไม่ได้เข้าผ่านตรงเนื้อผ้ากรองนะครับ มันเข้าด้านข้างนะ <laughs> มันเข้าขอบฝากรองนะ มันเข้าขอบฝากรองนะครับ สังเกตใครลองดูดีๆนะครับ นะฮะ หรือว่าถ้าจะใช้กรองซิ่งก็ต้องดูยี่ห้อหน่อยนะครับ ว่ามาที่เขาผลิตเขาทำมาเนี่ยมันดีไหมนะฮะ นะครับ ต้องขยันเป่านะครับ กรองพวกนี้ขยันเป่าหน่อย พอมันเริ่มแปรสภาพเปลี่ยนสีเราก็เปลี่ยนอันใหม่นะครับ นะฮะ มันมีการเสื่อมสภาพนะครับ กรองอากาศนะครับ ต่อให้เป็นของดียังไงเราก็ต้องถอด ถ้าถอดล้างได้ ถ้าเขาแบบว่าสามารถล้างได้ ยังไงมันก็ต้องถอดล้างนะครับ นะฮะ แต่ของดีสุดคือของแท้นะครับ แท้เดิม อ่า พูดถึง อ่ารถทั่วๆไปนะครับ รถ standard นะครับ ไม่ต้องไปใช้ของ อ่า ที่ว่าเป็นรถซิ่งรถอะไรหรอกนะครับ ใช้ของ standard ถ้าเราเป็นคนที่ว่า ไม่ค่อยได้ดูแล ทำงานเหนื่อยกลับบ้านไม่มีเวลาจะเป่ากองนะครับ เป่าอีกทีนึงก็นู่นนะครับหมื่นโลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะอันนั้นเราก็ใช้กองธรรมดาดีกว่านะครับ เราเน้นเรื่องใช้งานนะครับ เน้นเรื่องใช้งาน เราไม่ได้เน้นเรื่องเอาความแรงอะไรนะครับ เน้นเรื่องใช้งานแล้วก็ เครื่องสะอาดไส้ในไม่สกปรกนะครับ เน้นเรื่องใช้งานการดูแลนะครับ เป่ากองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะ หรือว่าเปลี่ยนตามระยะคือไม่ใช่ระยะที่กำหนดนะครับ ตามระยะของเจ้าของแต่ละคน นะ <laughs> ครับ ว่าจะ อยากจะเปลี่ยนหมื่นโล หรือว่าอยากจะเปลี่ยน เจ็ดพัน โล แปดพัน โล หรือว่าอยากจะเบิ้ลไปเลยนะครับ หมื่นห้าพัน นะ <laughs> บางคนอยากจัดไปเลยครับ สองหมื่น โลเปลี่ยนทีนะครับ โอ้โห สุดจัดนะฮะ <laughs> นะครับ รถแต่ละคันความสึกหรอไม่เท่ากันนะจ๊ะนะครับ นะฮะ การสึกหรอไม่เท่ากันนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะฮะ แหมวันนี้ทำไมมันคุยลื่นอย่างเลย สมองนี่มันแบบปื๊ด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 เลยนะ <laughs> นะครับ ก็ค่ำคืนนี้หลับฝันดีนะครับ ก็ค่ำหน่อยนะ อย่าว่ากันเลยนะครับ ก็สไตล์ผมก็แนวๆนี้นะฮะ สาระบ้างไร้สาระบ้างนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะที่รับชมแล้วก็ดูเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับผมทุกท่านนะฮะ ยินดี รับคำติชมนะครับ ยินดีรับคำติชมทุกท่านนะครับผม เรารักกันนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะฮะ สวัสดีครับ ฝันดีนะฮะ บ๊ายบายครับ